ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมพิเชษครับพิฆเนศองอาจนะครับขา
ค่ะ
ขาผมปวดมาสามปีแล้ว คือตกบันไดมาขาข้างนี้ มัน ไปหาหมอที่ไหนที่ไหนนวดมาก็ไม่หาย มาหาที่นี่หมอเขาเขี่ยเส้นขูดเส้น อ่าตอนนี้รู้สึกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นมานะครับ
โอ
ครั้บ
ค่ะโอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ดี ครับครับดีขึ้นมามากเลยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่กับตอนที่มามันพับขาไม่ได้
โอ
ผมไปนั่ง้สมาธิมานั่ง ไม่ถึงสิบนาทีขาจะปวดทั้งสองข้าง วันนี้มาเจอหมอ
ค่ะ
หมอเขานวดให้รู้สึกดีขึ้นมามากเลยนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมรู้สึก
ที่ขาข้างซ้ายนะคะ
ครับขาข้างซ้ายนวดมารู้สึกเบามามากเลย
อ๋อ
ครับเจอหมอหมอดีหมอเก่ง
ค่ะ
<laughs> ครับครับต้องยอมรับหมอดีหมอเก่งผมไม่ไม่น่ามาผมเป็นคนไข้
<laughs>
มารักษานะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ ค่ะ
<laughs> แต่หมอยอมรับว่าหมอเก่งมากๆเลยเพียงแค่ชั่วโมงเดียวมั้ง
เออเออ
เอ่อผ่านมาชั่วโมงหรือไม่ถึงชั่วโมงนึงเนี่ยขารู้สึกจะเบาขึ้นมาเยอะเลย
เออ <laughs> อ๋อ
ครับถ้ามีโอกาสก็มานวดนะครับดีมากเลย
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ ครับผม